มาจากพี่น้องเที่ยวอุทยานพระธาตุนาดูนทะลุมิติ น้ำตกใหญ่ ในเพิ่นเฮ็ดทันได้แล้วแต่ว่าเฮาย่างมาชมก่อน ที่เที่ยวสวยงามมาก อุทยานพระธาตุนาดูนทะลุมิติ ส่วนเที่ยวใหม่ของนาดูนพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าสิแล้วทันงานพระธาตุแต่ว่าบ่ทันได้แล้วดอก สวัสดีนะคะทุกคนมีเพลงด้วย กำลังทด test ระบบแม่นบ่ test ระบบเสียง
มีลำโพง
เนี่ยเท่น่ะ
ฮะ
มีเสียงเพลงให้ฟังด้วย เพิ่นเฮ็ดทันได้แล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกำลังเร่งระบบให้มันใช้งานพระธาตุ สวัสดีทุกคนนะคะ แม่โบต้าเอาคลิปมาฝาก อุทยานพระธาตุนาดูนสำหรับผู้ใดที่แบบ ว่าท่านได้เคยเห็น แม่โบต้าก็มาครั้งแรกคือกัน ครั้งแรก พอเทศแล้วก็สิได้ฮู้ว่าน้ำขังแต่สิได้ปล่อยออกแม่นบ่ อย่ามืนนะ น่าเที่ยวแฮงพี่น้อง อุทยานทะลุมิติ อืมจำลองแบบธรรมชาติจริงๆ ต้นไม้เก่าเพิ่นก็บ่ได้เอาออกแม่นบ่
บ่
เพิ่นเอาเถาวัลย์มาใส่ตืมเอา
ที่จะเอามาเสริม
เสริมเถาวัลย์เก่า พวกเครือเก่าก็สิปล่อยไว้จั่งซี้เลย สะเดาใหญ่ๆ อันนี้น่าจะมาใส่ใหม่แล้วนี่
เพิ่มตัวนี้มาใส่ไหม
ใส่ใหม่ เพราะว่าต้นไม้อยู่โซนนี้หลายอยู่แล้ว กำลังเทสระบบสวยมาก สะเดาออกดอกมีผ้าแผง จำลองของพระธาตุนาดูน นี้ ทางอย่างคนก็หลายคนเฮ็ดงานทันได้แล้ว เอ้อสวยมาก รอบเลย ไม่พระแพงนี้ใครอยากได้มาเอาเด้อ มาบูชาได้ สิบเจ็ดอรหันต์ พระแพง ของดีของเด็ดเมืองนาดูน สวยแห้งพี่น้อง มะขาม ต้นมะขามน่าจะเป็นต้นเก่า พวกนี้น่าจะเป็นต้นไม้ ต้นไม้กำลังออกดอก
มีต้นไม้
พวกนี้น่าจะเป็นต้นไม้ ต้นข่อยคือต้นโก ต้นนั้นต้นโกแต่
ตัวนี้
บ่แม่น ดนตรีให้ฟังด้วยนะทุกคน เอาย้ำข่อยสิสอมฮะเทียลำโพงขาดได้จังได
มีวิธีของมัน
ฮะเทียลำโพงขาดเด้ มีดนตรีคอแบบเบาๆนี่พี่น้อง ดูดูนี่ มันนี่ตอนนี้ทะลุมิติเข้า นี่เด้แถมเตรียมแผงโซลาร์เซลล์ สวยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวระบบแสงสีเรียบร้อยหรือว่าเพิ่นว่าสิก่อนงานพระธาตุนะ อุทยานพระธาตุนาดูนต้นอะไรอ่ะต้นอันนี้คือหลายแท้ เป็นอย่างเพิ่นคือเอาต้นนี้เนี่ยเนี่ยสองสามต้นนี่แม่นต้นเดียวกันหมดเลยซื้อต้นหยังบุปกติถ้าอยู่พระธาตุเพิ่นสิตั้งชื่อเด้อ๋อนี่เด้กำลังออกหมาก
บักกันนั่นเลย
หมากว่า
แม่นบักลุงไส้
ฮะ
บักลุงไส้กินได้อยู่น้อยๆ
เด้อ
อืม
นี่อุโมงค์อุโมงค์ทะลุมิติ
มันนี่มันออกขั้นออกกันขั้นหน่อยนึง
เด้อ อุโมงค์ทะลุมิติ ของพระธาตุนาดูนเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่ ไทยหม่องนี้ จะมาเอาตรงนี้เลย กิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> จำเจ้าได้อยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ประมาณนี้ คนงานกำลังเฮ็ดงานอยู่ นี่เด้อพี่น้อง กว้างอยู่นะไม่ใช่ไม่กว้างนะเพิ่นทดลองเสียงแบบว่า ระบบแสงสียามคืนมาเที่ยวพระธาตุแม่โบต้ากะสิลำอยู่ใกล้โซนนี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆโซนเราเอง ยามร้อนกะสิแล่นเข้านี่ล่ะ พอเฮาลำอยู่ตรงสีเขียวนี้ ตรงที่เราลำอยู่ใกล้ต้นตาล สตาร์ทรถเด้อย่างถาฮ้อน นี่ โซนแม่โบตาลำก็สิอยู่โซนนี้โซนนี้ ลำงานพระธาตุนี่ตึกเขียวๆนี้ ตรงหน้าต้นตาลทั้งเที่ยก็ยับไปหน่อยนึง แต่ในช่วงนี้แหละช่วงต้นตาล นี่อุทยานกว้างมากมีดนตรีแบบคอคอทุกคน เข้าสวนบรรยากาศร่มรื่นกับมีดนตรีเบาๆแต่ว่าเพิ่นบ่ให้คนเข้าช่วงนี้กำลังแบบว่าบูรณะกำลังก่อสร้างแบบเร่งด่วน โซนแม่โบตาลำก็สิอยู่โซนนี้โซนนี้ ต้นตาลนี่ปกติจะอยู่โซนต้นตาลก็สิยับขึ้นไปแน่ อยู่ในช่วงไฟนี่ ย่ำขึ้นก็จะสวยงามเข้าชมสวนได้ คลิปนี้แม่โบตาลาสเนียพี่น้องเอาคลิปที่เที่ยวที่ใหม่ ก็อยู่ในที่เดิมในโซนเดิมแค่ มาปรุงให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวแบบ น่าเที่ยวมากขึ้นมีสวนกาแฟมีอย่างหลายอย่างเด้แต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ คลิปนี้ลาไปก่อนแต่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามา ขออนุญาตแม่ธรณี เทวดาประจำพระธาตุนาดูนเด้อหลวงปู่พระธาตุลูกหลานเผยแพร่คลิปนี้ก็ขอให้คลิปปังๆคนเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หลายๆ เป็นการเปิดการมองเห็นไม่มากไหว้สักการะพระธาตุนาดูนแล้วค่ะ อย่าลืมมาทางทิศตะวัน ทิศเหนือก็ได้นะทิศตะวันตกก็ได้เฉียง เฉียงเหนือเฉียงใต้อยู่โซนประมาณนี้ขององค์พระธาตุนาดูน องค์หลวงปู่ก็อยู่ตรงนี้นี่ทุกคน นี่ถ้าบ่ถ้าบ่หาก็สิบ่เจอ ถ้าบ่หาก็สิบ่เจอทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หน่อยๆ จะมีอุทยานพระธาตุนาดูน ทะลุมิติ เฮ็ดเรียบร้อยก็สิสวยงามเชิญชวนพี่น้องเด้ออยู่ทางไกลทางไกลมาพระธาตุนาดูนอย่าลืมมาเที่ยวแวะนะคะ หรือว่ามาแวะทักทายแม่โบต้าก็ได้ใกล้ๆพระธาตุนาดูนกิ่งกลางมา แล่นมาหากันไกลอยู่ไกลๆลูกหลานพระธาตุนาดูนร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน อุทยานพระธาตุนาดูนแม่โบต้าเดินออกมาไกลแล้ว ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กัน บารมีแม่ธรณีหลวงปู่ เปิดทางเปิดดวงคลิปปังๆเด้อสาธุ